ส่วนกองบัญชาการกองทัพภาคที่ 3 ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก พลโทอภิเชษฐ์ ซื่อสัตย์แม่ทัพภาคที่ 3 และผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 เป็นประธานการประชุมผ่านระบบทางไกลไปยังกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน 16 จังหวัดภาคเหนือ และกอรมนภาค 3 ส่วนแยก 1 2 ก็ประเมินแนวโน้มสถานการณ์ภัยคุกคามด้านความมั่นคงภายในต่างๆค่ะ แล้วก็สรุปผลการปฏิบัติงานในรอบปีที่ผ่านมาเน้นย้ำเรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่ชายแดน ซึ่งก็ต้องใช้มาตรการป้องกันโรคเชิงรุก ส่วนอีกประเด็นสำคัญนะคะ ก็คือเรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน และฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่ภาคเหนือ เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนแล้วในพื้นที่ 14 จังหวัด เพราะว่าพบจุดความร้อนหรือว่าฮอตสปอตสูงขึ้นนะคะ ดังนั้นในแต่ละมณฑลทหารบก และกอรมนจังหวัดทุกจังหวัด ก็ต้องร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ป้องกันและแก้ไขปัญหา รวมทั้งรณรงค์ให้ประชาชนในพื้นที่ลดการเผาป่าด้วย